มีอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ทางมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท ผนึกกำลัง CONNEXT ED ร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ครับ ขยายโครงการ ซี พี เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กไทยผ่านการศึกษาและโภชนาการที่ดี มุ่งสู่การเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ในยุค ห้าจุดศูนย์ โดยให้เยาวชนได้เรียนรู้แบบเสมือนจริง หรือว่า Action Based Learning นะครับ เพื่อทำให้เด็กกล้าฝัน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มุ่งสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ส่งเสริมให้ครูกับนักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียน ให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือว่า Learning Center ในอนาคต ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้จากรายงานครับ
โรงเรียนเล็กๆ ในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับอนาคตของเด็กๆ ผ่านโครงการสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED และโครงการ ซี พี เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ซึ่งเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ในยุค ห้าจุดศูนย์ โดยให้เยาวชนได้เรียนรู้แบบเสมือนจริง หรือ Action Based Learning ทำให้เด็กๆ กล้าฝันใหญ่ เป็นนักค้นคว้า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสร้างการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียน จนกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ หรือ Learning Center เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้ทฤษฎีและทดลองจากประสบการณ์จริง โครงการสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED เชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆ เพื่อร่วมพัฒนาโรงเรียนกว่า เจ็ดพัน แห่งทั่วประเทศ
เรามองว่าโรงเรียนไม่ใช่แค่ที่สอนหนังสือ แต่ต้องเป็นศูนย์กลางการพัฒนาของชุมชนด้วย CONNEXT ED ซี พี เอฟ นำเทคโนโลยีมาช่วยให้คุณครูทำงานได้ง่ายขึ้น เด็กนักเรียนเข้าถึงโอกาสได้มากขึ้น
โครงการ ซี พี เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท ช่วยให้เด็กๆ ได้รับโภชนาการที่ดีและเรียนรู้วิถีการเกษตรแบบยั่งยืน มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งพันสิบแปด แห่ง และส่งมอบไข่ไก่สด สะอาด ถึงมือนักเรียนไปแล้วกว่า ยี่สิบแปด ล้านฟอง
เราไม่ได้มามอบแค่ไก่และโรงเรือนนะครับ แต่เราอยากมาเป็นพี่ๆที่ดูแลน้องๆ ให้น้องๆมีองค์ความรู้ในเรื่องอาหาร โภชนาการ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
จากความร่วมมือของโครงการ Connect อี ดี ซี พี เอฟ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่พัฒนาโรงเรียน แต่ว่ามันคือการปลุกชีวิตใหม่ให้กับการศึกษา ค่ะต้องขอขอบคุณแทนเด็กๆ และก็เยาวชนที่ทาง Connect อี ดี ซี พี เอฟ ได้เห็นความสำคัญและให้โอกาสเด็กๆ ในการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี
โครงการ ซี พี เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนนะครับ โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท เราได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับ ที่ทรงห่วงใยปัญหาโภชนาการ โดยเฉพาะนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ปีนี้โครงการ ซี พี เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเจ็ด แล้วครับ เราได้ส่งมอบโปรตีนไข่ไก่สดสะอาดให้กับเด็กทั่วประเทศครับ ที่ได้รับการบริโภคกว่า สองแสนสามหมื่น คน ขยายสู่เครือข่ายโรงเรียนกว่า หนึ่งพัน โรงเรียนครับ
ที่ผ่านมา ซี พี เอฟ สนับสนุนผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำในเรื่ององค์ความรู้ แนะนำในเรื่องการเลี้ยง ตั้งแต่การลงเลี้ยงไก่รุ่นไข่ การให้อาหาร การเก็บไข่ รวมไปถึงการจัดจำหน่ายด้วยครับ
เรากำลังสร้างเด็กให้รู้เท่าทันเทคโนโลยี เพิ่มขีดความสามารถของโรงเรียนด้วยนวัตกรรมและ เอ ไอ
นับจากวันนี้ Connect อี ดี ซี พี เอฟ ได้เริ่มบทใหม่ที่โรงเรียนบ้านห้วยจระเข้ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนที่ครูเต็มไปด้วยพลังหัวใจที่แข็งแกร่ง และนักเรียนที่มีความฝัน วันนี้ Connect อี ดี ซี พี เอฟ จะช่วยสานฝันนั้นให้เป็นจริงค่ะ
นอกจากนี้ยังมีระบบบริหารจัดการเกษตรกรรมด้วยมุมมองใหม่ รวมไปถึงเข้าใจระบบบริหารการตลาดอย่างครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม
ที่เรียกว่า smart farm ตัวนี้ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่มาใช้บริหารจัดการ ควบคุมในเรื่องของการเกษตรนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนรู้จักในเรื่องของการเขียนโปรแกรมในการออกแบบพื้นที่นะครับในการสร้างเกษตรของตัวเองในอนาคตต่อไปครับ
โรงเรียนบ้านห้วยจระเข้ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จะไม่ใช่แค่โรงเรียนเล็กๆธรรมดาอีกต่อไป แต่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ชีวิต และเทคโนโลยีแห่งอนาคต
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ